สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้มา ทานหมี่คลุกจ้าทุกคนวันนี้ได้หมี่คลุก ไก่ฉีกจ้ายั่วๆจ้าทุกคนจ้านี้ก็เขาก็อันนี้ซื้อมานะคะทุกคนหมี่คลุกเพราะว่าเขาคลุกเรียบร้อยนะคะใส่ ปรุงรสเรียบร้อยแต่อันนี้เติมรสชาตินิดหน่อยนะคะเติมพริกนะคะทุกคนเติมพริกแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เขาคลุกเรียบร้อยนะคะในมีพริกมีกากหมูนะคะทุกคนอร่อยอร่อยนะคะกากหมูกรอบๆนะคะทุกคน นี่ราดลงไปจ้า โรยลงไปจ้าทุกคน โรยลงไปจ้าแล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า มีกากหมูกรอบๆกินกับหมี่คลุกนะคะทุกคนนี่เขาคลุกเรียบร้อยนะคะปรุงรส ใส่ พริกใส่อะไรเรียบร้อยเนาะ ก็นี่รสชาติเดี๋ยวมาชิมกันจ้ะทุกคน กากหมู ชิ้นโตๆจ้ะ กากหมูชิ้นโตๆกรอบๆกันเลยนะคะมีผักสลัดนะคะมีแตงกวาจ้ะ ก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณค่ะมาจะทาน กันเลยจะได้อะไรทานคะทุกคนได้ มีคลุกเสร็จแล้วเราก็จะทาน มะละกอสุกหวานๆกันจ้ะทุกคนมาจ้ะวันนี้มีกระหล่ำมีผักสลัดแล้วก็แตงกวานะคะ ผักแต้มเนาะจ้ะมาจ้ะแซ่บๆกันเลย มาทานกันเลยมันม้วนโอ้ยเส้นหมี่นะคะทุกคนเส้นหมี่ อร่อยพอดีจ้ะ อันนี้ใส่แค่พริกอย่างเดียวค่ะ กรอบมาก แคบหมูกรอบมากจ้ะกรอบๆอร่อย เส้นหมี่ของเราก็ยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิม รสมาก มีคลุกทานกับแตงกวากรอบๆอร่อยมากจ้ะเข้ากัน ก็มีผักสลัดนะคะมีกระหล่ำ เข้ากัน รสเลย ทุกคน เป็นยาวๆ หมุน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  ทานเลยจ้ะ อร่อย ไก่ฉีกเขาก็จะ เนื้อแน่นมากจ้ะทุกคน อร่อย แน่นมาก เนื้อล้วนๆนะคะ น่าจะเป็นอกไก่นะคะ เนื้ออกไก่มันจะแน่น เพราะว่าเคยซื้อมาทานเนาะ กรอบมาก ฟินมาก ใครชอบเผ็ดก็เติมได้เนาะ เกาเหลาของเราก็กรอบมาก รส ดูกากหมู ชิ้นใหญ่มาก กรอบ อร่อยเลย กินไม่พูดไม่จา อร่อย ฟินฟิน เลิศมาก แซ่บแห้งแซ่บคักเนาะ ถ้าคนที่ชอบแบบว่ารสชาติแบบ ไม่จัดไม่เผ็ดเกินไปเนาะ ทานได้เลยนะคะไม่ต้องปรุงนะคะ ไม่ต้องเพิ่มพริกเลย อร่อยเลิศ คน แซ่บ ทุกคนคำโตๆเลย คำใหญ่ยังแซ่บเนาะ คนจัง คำสุดท้าย คำสุดท้ายจ้ะพี่น้อง เลิศมาก มาทานกันจ้า อันนี้มาทานต่อจ้ะ มะละกอ หวานๆ ตัวหมุน ตัวหมุนมาแล้วจ้ะ กระดาษจ้ะ มาจ้า อันนี้ก็จะมะละกอสุกหวานๆ นะคะทุกคน อุ้ย เหลือง ไปสีส้ม สีส้ม สีส้ม สีส้มเข้มๆ เลยนะคะ หวานๆ เลยจ้ะทุกคนมา หวานมาก ทานอาหารคาวแล้วก็ต่อด้วยผลไม้หวาน แซ่บอีหลี มีประโยชน์ มะละกอ ชิ้นใหญ่ๆ ฟินมาก แซ่บๆ มะละกอดีมากนะ เป็นอะไรที่แบบว่าเช้ามาตื่นขึ้นมาเนี่ย ดีมาก ดีต่อระบบลำไส้เราเนาะ เช้ามาเราก็ต้องเข้าห้องน้ำเนาะ มันดีมากจ้ะทุกคน ผลไม้มีประโยชน์ มะละกอสุกหวานๆ แซ่บ วันนี้ก็อิ่มแล้วจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ พูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย